สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ชาวเน็ตแทบจำไม่ได้ ภาพล่าสุด แอน อังคณา ภาพล่าสุด แอน อังคณา เรียกได้ว่าทำเอาเหล่าชาวเน็ตจำแทบไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ เมื่อล่าสุดทางด้านอดีตเซ็กซี่สตาร์ชื่อดังของเมืองไทยอย่างแอน อังคณา ได้ป่วยหนักอีกรอบ จนตอนนี้หมดเงินค่ารักษาไปมาก แถมร่างกายยังทรุดอีกด้วย เมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคม สองห้าห้าเก้า ที่ผ่านมา แอน อังคณา เธอได้ล้มป่วยและเข้าโรงพยาบาล ซึ่งหมอวินิจฉัยว่าเป็นโรคภูมิแพ้เลือดตัวเอง ซึ่งสาเหตุมาจากความเครียด และไม่ทานแป้งมาตลอด ยี่สิบ ปี และเคยเป็นโรคซึมเศร้า ปัจจุบันอาการดีขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ร่างกายแข็งแรงขึ้น แต่ล่าสุดอาการกลับได้ทรุดลงไปอีก และทางด้านเต๋าทีวีพูได้มีการโพสต์ภาพปัจจุบันของแอน อังคณา ขณะรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล สภาพร่างกายถือว่าทรุดโทรมลงไปอย่างมาก โดยเธอนั้นสามารถยิ้มถ่ายรูปได้อย่างปกติ ซึ่งเต๋าได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า อาการทรุดรอบสอง แอน อังคณาทิมดี เซ็กซี่สตาร์รุ่นใหญ่ อาการทรุดต้องเจาะคอและฟอกไต ขอขอบคุณข่าวจากไวรัลฟีดโปรครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ